สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ตำรำใจเกินร้อยนะครับผม คลิปต่อมาเราก็จะมาจัดเครื่องสเปรย์เครื่องล้างหน้าน้ำหอมขึ้นบนโต๊ะนะครับ บนโต๊ะเครื่องสำอางนะครับ ที่จะบอสจะแต่งตัวนะครับผม มันก็จะมีสเปรย์นะครับผม สเปรย์นะครับ สเปรย์ฉีดผมนะครับ เราก็ต้องเตรียมขึ้นมาให้บอสนะครับผม แล้วก็น้ำหอม น้ำหอมมีอยู่จักขวด ไม่รู้ว่าบอสจะใช้ยี่ห้อไหนนะครับผม มีอยู่สี่ยี่ห้อนะครับผม มีอยู่สี่ยี่ห้อนะครับผม อันนี้เราก็ทำความสะอาด เช็ดเก็บออกมาแล้ว เราก็เก็บนะครับผม ไดร์นะครับผม ไดร์เฮาก็ใส่ช่องไว้ มันมีช่องอยู่นะครับผม จะมีช่องตรงนี้นะครับ ใส่ไดร์นะครับผม เสียบไดร์ไว้แล้วนะครับผม เราก็เตรียมขึ้นมาทั้งแป้ง ทั้งครีม ทั้งอะไรต่อมีอะไรนะครับ สเปรย์น้ำแร่นะครับ นี่นะครับที่เราจะเตรียมนะครับ บัดนี้เฮาก็จัดใส่หม้อนะครับผม อันนี้คือสเปรย์นะครับ สเปรย์เราก็เอาขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ สเปรย์ขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับผม ส่วนอันนี้น้ำยาม้วนปาก อันนี้แป้งนะครับ สเปรย์ฉีดนะครับผม สเปรย์ฉีดต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้น้ำยาล้างหน้านะครับผม น้ำยาล้างหน้าจะอยู่ตรงนี้ น้ำหอมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นทิชชู่ ทิชชู่แห้งกับทิชชู่เปียกนะครับผม ใกล้จะหมดแล้วตัวนี้ อันนี้ทิชชู่แห้งนะครับ แล้วก็อันนี้ทิชชู่เปียกนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการแต่งหน้านะครับผม เราก็เปิดเช็คก่อนนะครับผม ว่ามันอยู่ตรงที่ไหม ถ้าไม่อยู่ตรงที่เราก็ใส่ให้มันตรงที่นะครับผม บางอันมันก็ไม่ตรงนะครับผม เรียบร้อยนะครับ โต๊ะเครื่องสำอางของบอสเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ตรงบนโต๊ะเครื่องแป้งนะครับผม โอ้ยลืมเช็ดกระจก ลืมเช็ดกระจกนะครับผมแป๊บหนึ่ง เช็ดกระจกก่อน อันนี้คือเช็ดกระจกนะครับผม ตอนนี้กำลังเช็ดกระจกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ตั้มหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม